I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a hand out.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดีเกม อาร์ วี มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม อาร์ วี อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม อาร์ วี ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยี่สิบสี่ เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซฟิสเซตดาบวีคนะครับ หรือว่าดาบ Diminisher ของเรานั่นเองนะครับ ดาบนี้เนี่ยจะทำให้เซฟิสเนี่ยถึกขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถเสริมอีกนะครับผม ถ้าเกิดสมมติเราโจมตีใส่ฮีโร่ตัวนั้นครับ ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยจะวิ่งช้าลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเราเบาลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเรากดดาบวีคด้วยฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยจะตีเราเบาลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แต่ว่ามันก็แค่ตัวเดียวนะ ตัวที่เราแบบโจมตีใส่ในเป้าหมายแรกนะครับผม ในช่วงของเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะเป็น skill สองมาก่อนครับ skill สอง skill หนึ่ง speed farm เท่ากันนะครับ แต่แค่ skill สองเนี่ยมันได้ดูดเลือด ผมก็เลยอัพมาก่อนนะครับผม แต่ถ้าถามว่าเราต้องอัพ skill อะไรนำก็แน่นอนครับ อัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นเนาะ skill หนึ่งมันจะแบบ สไลด์ให้หนึ่งที สไลด์หนึ่งที แล้วก็ตีได้หนึ่งทีครับ ไอตอนตีเนี่ยจะให้ความสามารถเหมือนฟอสเคปครับ มันจะ slow ฝั่งตรงข้ามนะครับผม จึ๊บเนี่ยประมาณนี้ combo มันก็ไม่ยากครับ แต่เดี๋ยวรอเวลสี่ก่อน combo ในช่วงเลเวลสองก็ได้ประมาณนี้เลยทุกคน สไลด์เข้าไปแทงแล้วก็ skill สองนะครับ damage อ่ะมันจะมาจริงตอนที่เลเวลสี่ครับผม เลเวลสี่เนี่ยจะเป็น skill กระโดดเข้าไปเหยียบเหมือนซูก้านะครับ แต่ว่ามันจะให้ความสามารถเสริมมานะครับ ศัตรูเนี่ยจะติดช็อตนะครับผม ไอคนที่โดนเหยียบนะ สามารถแบบ ถ้าเกิดเราเหยียบโดนสามตัว สามตัวก็จะติดช็อตสามตัวเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดศัตรูติดช็อตแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายใส่เนี่ย มันจะเป็น damage จริงนะครับผม ตีหนึ่งทีเท่ากับ damage จริงหนึ่งทีนะครับ ก็ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งสร้างความเสียหายเยอะนะครับ ก็เอาไว้ combo กับ skill สองได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เหยียบเปิดให้ก่อนเลยนะครับผมตรงนี้ เจ็บนะ เล่นต่อได้ปะ เปิดให้ก่อน สวย แล้วไหลต่อ ได้ปะ แทงให้เพื่อนเลยแล้วกัน จึ๊กๆๆๆโอเค เรียบร้อยครับผม สวย damage เนี่ยทำใส่ฟอร์เรนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แรงนะในช่วงต้นเกม เดี๋ยวเราต้องรีบหาจอก่อครับผม ผมจะไม่ออกอ่าขวานเต็มนะครับผมจะออกแค่ของฟาร์มเนี่ยขวานเป็นระดับสองนะครับ แล้วเดี๋ยวไปขึ้น spear นะครับ เอามาเล่น damage ก็วน timing ฟาร์มเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเล่นป่าเนาะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง gank ตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีจังหวะที่ได้ gank ก็คือ gank ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาฟาร์มเนาะ ทุกการอ่าทุก move ของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนเนี่ย มันจะต้อง อ่า มันจะต้องได้อะไรนะครับ ไม่ใช่เดินไปแล้วก็ไปยืนรอเฉยๆเนี่ย จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเน้นแบบ เน้นฟาร์มเป็นหลักนะ ถ้าเกิดเล่นป่านะครับ สไตล์ผมนะ ผมจะเน้นฟาร์มเป็นหลักก่อน แบบถ้าเกิดมันมี creep ก็มาฟาร์มก่อน เพราะว่ามันได้อย่างแน่นอนอะเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อะ แต่ถ้าเกิดเราไปมัวแต่ยืนซ้อนเพื่อน หรือว่ายืนดักเงี้ย มันก็ ก็ถ้าเกิดมันได้ก็ดี ถ้ามันไม่ได้ก็คือฟรีครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟาร์ม creep ให้หมดป่าก่อน แล้วค่อยไปลองเล่นดูนะครับ อย่างเงี้ย อย่าง อย่างเงี้ยคือเราฟาร์ม creep หมดแล้วใช่ปะ อ่ะ คือเราก็มาเล่นทีหนึ่ง เกียร์กลางให้เพื่อนได้ครับตรงนี้ แล้วก็รีบวิ่งไปเล่นบน ข้างบนเนี่ยคือ เพื่อนเพิ่งระเบิดไปด้วย เราสู้ลิงไหวนะ เหยียบเข้าไปเลยครับผม skill หนึ่ง cooldown มาแล้วครับ ก็สไลด์เข้าไปตี ได้ flick ครับผม สวยอยู่ ทุกครั้งที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมี ulti นะครับ โอเค ถอยมาก่อน ซื้อ ulti อีลินไม่ได้แล้วนะครับ รอครับ อีลินเนี่ยคือเราฆ่าได้นะเอ้ยวันนี้ก็ได้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ผมว่าผมเติมเลือดดีกว่าเนาะ แต่น่าเล่นอะ เหยียบ อู้ฟิก โอเค ผมตาย นึกว่าจะรอด ulti cooldown ห้าวิ รอ ใจเย็นครับ มี ulti ค่อยเล่น เฮ้ย ลิง เลือดแบบนี้เราฆ่าตายนะ เรียบร้อยหนึ่ง kill ไปว่าก่อนครับ แพงสอง double kill ครับ เดินออกมาก่อน เอ้า ไม่ไม่มาตามนัดดิ ต้องใส่สุดแล้วครับผม <laughs> ก็เลี้ยวเฉย เราน่าจะต้องไปกันบนก่อนนะ บับบูก็จะขึ้นครับ แต่ไม่น่าจะกันป้อมบนนี้ได้ แต่น่าจะได้คนนะ อาจิเจ็บมากครับโหแต่เจ็บไม่ถึง เดี๋ยวมาอย่างไง ฟอร์เรนมา ตัวเรานี่สู้ฟอร์เรนยากนะครับ โอเค กันไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน กลับมาฟาร์มต่อ ใน draft ฝั่งตรงข้ามเลยครับผม เราแพ้แค่ฟอร์เรนนะ แต่ว่าถ้าเกิดฟอร์เรนเนี่ยเขาแปะไม่โดนเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะฆ่าได้เหมือนกัน แต่ก็ เอ่อ ถ้าเกิดของเราแบบไม่ได้มากพอ ก็น่าจะ burst ฟอร์เรนไม่ลงนะครับ ในเลือดเต็มๆเนี่ย ฆ่ายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เราจะเป็นที่ต้องเลี่ยงเลี่ยงฟอร์เรนนะครับผม เน้นลุมเอานะตัวฟอร์เรน ผมมันลำยอนเราร้องไปเลย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
การเงินตอนนี้ การเงินผมโอเคอยู่นะ เหยียบไม่ถึง เหยียบขอบขอบอ่ะ มันยังโดน damage อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ knock up เนาะ มันต้องแบบ ไม่ขอบมากจนเกินไป แต่ว่าก็ดีนะ มันทำมาให้แบบเซฟิส เอ่อ ไม่ต้องเหยียบโดนเต็มเต็มวงก็ได้อะ โดนขอบก็ทำ damage ได้ เฮ้ย ไอหมอนี่มันใส่สุดเลยดิ กดเปิดตาด้วยครับ แทง แล้วออก แล้วเหยียบสวน แล้วออกมาก่อนครับ โยกขวา อุยลิเลียเติมสวย โอเค
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตัวมันจะเล่นคล้ายๆซูก้าทุกคนว่าไหม แบบเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกอะ เล่นประมาณนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวแบบใส่สุดนะครับ เพราะว่า skill มันหมดแล้วมันก็ ไม่ถึง แต่ได้อยู่ครับ เฮ้ยฟอร์เรนไม่เอา เพราะตัวมันเนี่ย ถ้าเกิด skill หมดแล้วมันก็ตีธรรมดา มันก็ไม่เก่งแล้วครับ มันเก่งที่ skill ตัวเซฟิสเนาะ พวกตัว skill combo มันก็จะประมาณนี้นะครับ skill สองดูดเลือดนะครับผม ก็เป็นตัวที่ฟาร์มได้ยาวครับ ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ combo เนี่ยที่ผมเล่นประจำก็คือใช้หนึ่งก่อนครับ แล้วก็เหยียบตีหนึ่งทีแล้วกด skill สอง skill หนึ่งเนี่ยสไลด์เข้าไปเพื่อจะให้เรา ulti ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตีหนึ่งทีเพื่อให้ฝั่งตรงข้าม slow แล้วเราจะได้แบบ skill สองแบบแรงๆนะครับ ประมาณนั้น เหยียบเข้าไป ตายครับผม เห็นป่ะ damage แรงมาก cooldown เราจะกลับมาแล้ว แล้วเหยียบ อ่า เรียบร้อยครับผม เนี่ย คือเล่นประมาณนี้นะครับ เข้าเข้าออกออกเข้าออกออกนะครับผม อ้าว <laughs> รีบยังไม่เกิดรีบไปไหน แล้วก็ตัวเซฟิสเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่เก่ง late game นะครับ late game เราก็ต้องหวังยอนนะไม่รู้ว่ายอนคนนี้จะหวังได้หรือเปล่านะครับ ผมพยายามทำต้นเกมกลางเกมให้อ่ะ late game ก็ต้องพึ่งเพื่อนครับฮีโร่ตัวนี้ ไม่ได้แบกจนจบเกมนะครับ มาไหม เข้าได้นะเหยียบ ตายครับผมสวยฟอร์เรนโอเคฟอร์เรนก็ตายเหมือนกัน ถือว่า เลิกงามยามดีนะครับผมอย่างเงี้ยอย่าไปนะ ulti ulti เนี่ยคือใช้ใช้ไปเลยคิดว่ามันเป็น skill ธรรมดาเพราะว่ามัน cooldown ไวมากๆทุกคนเห็นปะ cooldown แบบแป๊บเดียวมาแล้ว ถ้าเกิดมีบูก็จะแบบ น่าจะ cooldown แค่มันเจ็ดวิเองนะครับเจ็ดวิแปดวินะประมาณนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็เคยเป็นป่าที่เอามาไว้สู้กับนาคอสได้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันมีตัวที่เก่งกว่าเซฟิสเยอะนะครับผม มันก็ไม่ใช่ตัวที่เล่นได้ทุกเกมอ่ะคือตัวมันเก่งครับแต่ว่า เออมันก็ต้องทำเกมไม่ได้เนาะเล่นเซฟิสอ่ะถ้าเกิดเล่นเซฟิสมาแล้วแล้วทำเกมไม่ได้มันก็ เหงาเหงาหน่อยครับ น่าจะไม่รอดแล้วผมถึกมากแล้วผมถึกมาก ulti จะมา เหยียบเข้าไปแล้วตามเข้าไปแทงครับผม กดดาบวีคด้วยเพิ่มความถึก แล้วก็ passive ของฮีโร่ตัวนี้ครับยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งถึกนะครับผม มันก็เลยแบบดูถึกแปลกๆนะตอนที่มันเลือดน้อย เอา object ก็ไม่ได้ช้าครับเพราะว่าตัวมัน skill มันมาไว cooldown มาไวครับก็จะใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยประมาณนี้เห็นปะ damage นี่มีทั้ง damage จริง <laughs> damage เวท damage กายภาพครับเป็นตัวที่มี damage ครบเลย ดูดิ ตอนที่ ulti โดนทีตอนที่สายฟ้ามันขึ้นนะ <laughs> damage มันมาครบเลยนะครับ เดินมาอยู่เพื่อนเหมือนลิงก็ตามมานะ น่าจะ stun โดนแล้วเนี่ย โอเคเขาออกไปก่อน ค่อยๆเล่นไปครับผม ทำเลนบนให้เพื่อนได้นะ พอเข้าสู่ช่วง late game แบบนี้เราก็พยายามทำเลนครับเป็นหลัก เพราะว่ายิ่งกระแส creep มันสูงเนี่ยเราจะเล่นง่ายไม่ต้องมาพะวงเรื่องการ creep ไม่อยากเล่นกับฟอร์เรนเท่าไหร่นะ กลัวพลาดนะครับเอ้ย ไม่ได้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 ไม่เอาไม่เอา คือได้พลาดมาคือยาว ตอนนี้คือเราพลาดไม่ได้แล้วด้วยดิ เราต้องคุมเกมเรื่อยๆแล้วสวยครับตรงนั้น รอครับ จริงๆผมควรจะต้องไปทำเลนบนมานะ แต่ว่าอยากได้ dark ตัวนี้ทุกคน ก็เลยต้องมาเล่นข้างล่างนะครับ ยืนโซนให้เพื่อนนิดนึง เดี๋ยวม้าตี dark ก่อนนะ ผมจะดักอีลินน่ะ แต่อีลินเหมือนจะไม่มาแล้วดิ ทำเลนบนก่อน อาจจะต้องปล่อย dark นะครับ จริงๆเมื่อกี้นี้ผมตี dark ก็ได้นะ แต่ว่าอยากทำเลนบนน่ะ ให้มันสูงๆก่อน ก็จะได้แบบ มีคนมากันบนบ้าง เพราะว่าเขา เพราะว่าผมเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือหายหมดเลย โอ้โห อย่างนี้บันเทิง โอ้ยไม่ใช่ลิงดิ ลิงไปนู่นแล้ว เลือดเท่านี้ผมน่าจะเอาตายนะ เหยียบ สวย ลุมกับเวเลสครับผม เหยียบครับ สวยงาม เออ ถือว่าแก้สวยครับช็อตนี้ โอ้ย ลิงมันกลับมาใหม่ อุ้ย เกือบฆ่าเวเลสเราได้ แต่เลือดผมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เลือดเท่านี้น่าจะโดนลิงตีตายได้อยู่นะ เฮ้ย พ่อหนุ่มมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย อย่างนี้สวยเลย เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะเกิดไม่พร้อมกันนะครับ ลิงเนี่ยจะเกิดช้าสุด แปลว่า ถ้าเกิดเขาจะมาโซนเนี่ยจำนวนคนเขาจะไม่พอนะ เราจะได้ยึดก่อนสำหรับตรง dark ส่วนผมเนี่ยก็เติมเลือดรอเล่น skill สองจิ้ม creep ไปเรื่อยๆ เรามีดาบแดงแล้วครับตอนนี้ ทำเลนบนครับ เพื่อนไม่ทำก็ต้องทำแทนเพื่อนครับผม เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดเลนบนเราสูงนะครับ เราจะตี dark ได้ แบบตีได้ง่ายอ่ะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่มาการเลนบนน่ะ ป้อมบนเขาก็จะแตกครับ creep มันโหด ตอนสิบห้านาที อ่า ตอนนี้ฟอร์เรนอยู่บนนะครับ ผมไม่สู้กับฟอร์เรนนะ สู้ไม่ได้ มาแคมป์เล่นกับเพื่อนตรงนี้ดีกว่า ฟอร์เรนยังไม่มานะ ทาจินี่ถ้าเกิดจุดเดี่ยวมานี่เอาตายได้นะ เคลียร์กลางก่อนครับ ulti ไปเลย เหมือนเดิมก็ ulti เรา cooldown ไวเนาะ อย่าไปกัก เดี๋ยวผมเอา blue ก่อน เพราะว่าตัวนี้นี่ใช้ mana เยอะนะครับ อาจจะต้องไปทำบนก่อนปะ โอ้บนฟอร์เรนฟอร์เรนเขาทำมาสูงอะผมว่ามัน มันต้องทำบนก่อนโอ้แต่ว่าตรงมุดบวก ต้องไปครับต้องไปครับต้องไปอู้เวเลสเอาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไม่ต้องถึงมือเรา เวเลสเอาให้ช็อตนี้ เหลือแค่ฟอร์เรนคนเดียวผมว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำอะไรเราได้นะ รอ stun ดักก็ได้นะครับ ไม่ก็ stun เปิดให้เพื่อนได้เลย ไปลุม ลุมเพื่อนเรามียอน เรามียอนต้องเอาให้ตาย ตะคีบเข้าบ้านจบเกมครับผมตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรผิดคาดครับ จี จี ครับเกมนี้ก็ เซฟิส ดาบวีคนี่ เก่งอยู่นะเซตนี้ผมผมผมชอบเลยนะครับ มีทั้ง damage มีทั้งความถึกในตัวครับเกมนี้เราตายน้อยมากนะครับ ดาบวีคเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไล่ฆ่าได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามันจะ slow ฝั่งตรงข้ามถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ดีเลยเอามา combo กับ skill หนึ่ง สไลด์แทงด้วย skill หนึ่งนี่คือแทบจะเดินไม่ออกเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น item อย่าง Frost Cape นะครับผมแต่ตอนนี้มันเป็นดาบวีคแล้วมัน slow เหมือน Frost Cape เลยแล้วก็ให้ damage ด้วยซึ่งพวกตัว fighter มันจะชอบมากๆครับและในเกมนี้เราทำ damage ไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆในตำแหน่งป่านะเพราะปกติแล้วเนี่ยป่ามันก็ทำ damage ยี่สิบ บวกไม่ถึง ยี่สิบห้า ด้วยในบางเกมนะครับ แล้วก็เซฟิสเนี่ยเป็นตัวที่ damage หมู่ด้วยทุกคน damage มันก็เลยจะเยอะนะครับบวก build item build นี้เนี่ยมาทำให้เซฟิสเนี่ยเล่นได้นานขึ้นใน fight ครับแล้วก็มี damage ด้วยมี slow ด้วยนะครับไล่ฆ่าไล่จ่าย damage ได้ง่ายนะครับผมแต่ว่าเซฟิสเนี่ยก็เป็นตัวที่แพ้ฟอร์เรนหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นในเกมไหนที่มันมีฟอร์เรนผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้หยิบมาเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เซฟิสเป็นตัวที่มีเงื่อนไขในการเล่นเนาะหยิบมาก็ต้องทำเกมให้ได้นะครับถ้าเกิดหยิบมาแล้วทำเกมไม่ได้มันก็จะซึมๆเหงาๆหน่อยนะครับผมมันไม่ใช่ตัวที่แบบฟาร์มแล้วเก่งอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือนพวก วันเดอร์หรือว่าคีล่าที่แบบฟาร์มมีของแล้วเก่งนะครับมันเป็นป่าทำเกมนะครับหยิบมาก็ต้องทำเกมให้ได้เนาะก็ต้อง ยอมรับความเสี่ยงตรงนั้นครับแต่ถ้าคุณทำเกมได้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบกเกมได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวของเซฟิสนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้วันนี้คลิปต่อไปแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ